ส่วนตัวนิดนึงนะครับ เพื่อให้ท่านทราบและเข้าใจ อีกครั้งหนึ่งนะ คือความจริงผมกับคุณทักษิณเนี่ย เป็นพี่น้องนักเรียนร้อยตำรวจรุ่นพี่รุ่นน้องกัน แต่ทำไมวันนี้ถึงต้องมายืนกันคนละฝ่ายนะครับ ก็เพราะ ผมได้เคยให้ข้อสรุปแล้วว่าที่คุณทักษิณดำเนินกิจกรรมทางการเมืองมาทุกวันนี้นะฮะเพราะต้องการ เลียนแบบฮุนเซนนะครับ ที่ฮุนเซนยึดอำนาจการปกครองจากกษัตริย์กัมพูชานะนะครับนะจนกระทั่งเติบโตขึ้นมาปกครองประเทศได้เนี่ยทักษิณต้องการเอาระบบฮุนเซนมาใช้นะแต่วันนี้เมื่อยังเดินทางไม่ถึงจุดเป้าหมายทักษิณก็พยายามทุกวิถีทางนะครับ ที่จะใช้การเมืองต่างๆเป็นประโยชน์กับฝ่ายตนเพราะตนเองเป็นนักธุรกิจ เป็นพ่อค้านะครับแสวงหาผลประโยชน์มีเงินมีทองทรัพย์สินสะสมไว้เป็นจำนวนมากแล้วนะครับ ถ้าท่านจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้พรรคการเมืองต่างๆนะครับ ที่ถูกสกัดออกไปเนี่ยนะแตกแยกออกเป็นเสี่ยงๆไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐไม่ว่าจะเป็นรวมไทยสร้างชาติประชาธิปไตยปัดไทยสร้างไทยเนี่ยล้วนแล้วแต่ถูกตัดตอนทางการเมืองทั้งสิ้นด้วยอำนาจเงินนะมันแยกออกจากกันซะจากพรรคใหญ่เป็นพรรคเล็กแล้วมารวมกับพรรคกูอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นทักษิณดำเนินการทุกวิถีทางเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายนั้นให้ได้เพราะฉะนั้นผมจึงจำเป็นนะที่จะต้องนะ หยุดช่วยกันกับพวกท่านทั้งหลายที่อยู่บนทีนี้หยุดระบอบทักษิณให้ได้นะครับ ผมเคย เคยสนับสนุนเขานะสมัยคุณประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ คุณประยุทธ์มาจากเผด็จการให้ผมไปอยู่ร่วมด้วยผมก็ไม่เอานะครับผมยอมเป็นฝ่ายค้านเพราะเป็น นักการเมืองที่มีอุดมการณ์นะยอมอยู่กับฝ่ายค้านแต่พอเลือกตั้งเมื่อปีหกหกนะพรรคฝ่ายค้านมาเป็นเสียงข้างมากผมเลยต้องอยู่ด้วยไง นะครับแล้วร่วมจัดรัฐบาลด้วยอะไรต่างๆนะครับจนคุณเศรษฐาเป็นนายกแต่ผลที่สุดผมก็สรุปได้แล้วว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อประเทศชาติ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาปีที่แล้วนะครับพรรคเสรีรวมไทยก็เลยลาออกจากพรรคร่วมรัฐบาลมาเป็นพรรคฝ่ายค้านนี่หนึ่งปีแล้วนะครับ